สวัสดีครับ Good afternoon. This week the D S I will report about a case of public fraud which came to be from the Government Lottery Office. The Department of Special Investigation D S I have been investigating a lottery scam as special case number six two slash two five six two and on fourteenth May twenty twenty arrested one offender who is a part of the network. The offender is a member of the Kongdin Tambon Administration Organization in Rayong Province. He falsely claimed that he was the Director General of the Government Lottery Office and could give people the winning numbers for the lottery in exchange of money. The D S I would like to thank the Government Lottery Office, the Crime Suppression Divisions, and other public agencies for their cooperation that leads to this arrest. The D S I warns the public not to believe any person who makes a claim of similar nature. The D S I is now extending our investigation to combat these criminal networks so that they will not cause more suffering to the public during the COVID nineteen situation. Thank you.
พี่น้องสื่อมวลชนได้สนใจในการมาร่วมในการแถลงข่าวของกรมในวันนี้นะครับ วันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษมีเรื่องสำคัญที่จะนำเสนอ พี่น้องประชาชนผ่านทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการที่ ดี เอส ไอ ได้สนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือกองปราบปรามนะครับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ รวมทั้งในส่วนของ สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในการที่จะปราบปรามกรณีกลุ่มบุคคลที่มีการ หลอกลวงนะครับ ในเรื่องของการแอบอ้าง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในการฉ้อโกงประชาชนว่าสามารถจะล็อกเลขสลากได้ ซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลท่านรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้ให้ข้อมูลครับ ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนครับได้ยินไหมฮะครับ เอ่อเพื่อ ให้ท่านเข้าใจรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องคดีที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ปีห้าห้าถึงปัจจุบันที่มีความต่อเนื่องนะฮะผมขอไปแสดงอธิบายในในชาร์ตให้ให้ท่านทราบนะครับ นะครับ เอ่อ ให้หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะครับเมื่อผู้เสียหายติดต่อไปก็ มีการให้โอนเงินไปให้แล้วก็ให้เลขซึ่งเลขก็ไปไม่ถูกครับไปซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ถูก ผู้เสียหายในขณะนั้นปีห้าห้าห้าหกเนี่ยเสียหายทั่วประเทศเป็นเงินหลายสิบล้านบาทนะครับผู้เสีย ซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นจำนวนนับนับหมื่นรายนะครับ ในภาพนะฮะแผนภาพเนี่ย ที่เป็นตัวยูเนี่ยนะฮะคือคดีในในอดีตนะครับคดีในอดีตตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหก พฤติการในการกระทำผิดเนี่ยในวงรอบเนี่ยครับ เริ่มต้นจาก ผู้ คนร้ายเนี่ยจะว่าจ้างให้มีการรับจ้างเปิดบัญชี ซึ่งจะมีการจ่ายเงินค่าจ้าง บัญชีละประมาณ สองพัน บาทนะฮะ สองพัน บาทพร้อมกับให้ผู้รับจ้างนั้นไป ทำบัตร เอ ที เอ็ม เปิดบัญชีพร้อมทำบัตร เอ ที เอ็ม ส่งมอบให้กับคนร้ายนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คนร้ายก็จะจ้างให้มีการ นะฮะ จัดทำจดหมายหลอกลวงนะครับจดหมายหลอกลวงก็ลักษณะในอดีตก็คือตัวนี้นะฮะ ในปีนั้นขนาดนั้นเนี่ยแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ยคนร้ายก็จะให้ เอาจดหมายหลอกลวงนะฮะ ขั้นตอนที่สองนะฮะย้อนมาคนร้ายทำจดหมายหลอกลวงนะครับก็ เอาจดหมายหลอกลวงใส่จดในในซองตะเวนส่งส่งทางไปรษณีย์ กระจายไปทั่วประเทศนะครับจากหน้าซอง เมื่อจดหมายไปถึงกับทั่วประเทศทุกภาคเลยนะฮะทุกภาคเลยนะฮะ ก็ได้รับก็เปิดดูในในซองจดหมายก็จะมีข้อความที่โน้มน้าวนะฮะว่าคุณเป็นผู้โชคดีมีสิทธิ์ได้รับเลขล็อกของกองสลากนะฮะถ้าสนใจให้ติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ให้นะฮะมีสองเลขนะฮะ แล้วก็ให้ติดต่อในช่วงวันเวลาทำการนะครับลงชื่อโดย ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือรองหรือปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามผู้อำนวยการตามยุคสมัยนะครับ เอ่อ ขั้นตอน ต่อไปก็คือเมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อก็มีการโทรกลับไปนะว่า เดี๋ยวจะโอนเงินไปนะครับ ตามจำนวนเงินที่คนร้ายต้องการ ห้าหมื่นพันเอ่อตั้งแต่ห้าห้าพัน หมื่นหรือเป็นหลักแสนนะครับ หลังจากนั้นคนร้ายก็จะให้เลขรางวัลไปนะฮะเลขซึ่งคนร้ายก็จะมีการจดไว้ด้วยนะครับว่าให้ไปเบอร์ใครบ้างนะฮะผู้เสียหายนะสมมติว่าให้ไปร้อยคนก็จะต้องถูกหนึ่งคนใช่ไหมคนที่ ถูกรางวัลในงวดนั้นเนี่ยงวดที่เขาให้เนี่ยก็จะโดน จี้เพื่อ เพื่ออ้างว่าคุณมีผลงานที่เบอร์ที่ให้เนี่ยถูกตรงแล้วก็งวดต่อไปจะโดนหนักจะตกถูกเรียกหนักเลยนะ สุดท้ายคนร้ายก็จะเอาบัตรที่ เอ ที เอ็ม ที่จ้างในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย เอ่อไปถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม
มานานพอสมควรนะฮะมีการแอบอ้าง ผู้อำนวยการทุกยุคทุกสมัยมีการเปลี่ยนแปลงผู้อำนวยการไปก็จะมีจดหมายซึ่งผู้อำนวยการคนใหม่ก็ จะมีชื่อปรากฏไปในจดหมายดังกล่าวนะครับซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเชื่อว่าจะมีเลขล็อกต่างๆนานานะครับซึ่งอันนี้ทางสำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับจนสุดท้ายเราก็ได้มาร้องทุกข์กับกรมสอบสวนคดีพิเศษตามที่ท่านรองผบได้พูดไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นำไปสู่การจับกุมแก๊งต่างๆมากมาย
โอ้ย
ซึ่งหลังจากที่มีการจับกุมไปแล้วเนี่ยเรื่องก็เงียบไปนะครับการร้องเรียนต่างๆเงียบไปเลย
ตกลงเครื่องเป็นไร
เริ่มกลับมาอีกทีประมาณปี หกสิบ นะฮะเริ่มมีการร้องเรียนเข้ามาที่สำนักงานนะครับ ในเรื่องของรูปรูปแบบของจดหมายด้วยแล้วก็ในรูปแบบทาง เครื่องมือทางสื่อสารด้วยนะครับว่ามีการสามารถให้เลขได้โดยเฉพาะพอผมขึ้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการก็มีจดหมาย โดยลายเซ็นเป็นลายเซ็นปลอมชื่อผมเลยนะฮะ แล้วก็ได้มีการไปหลอกลวงต่างๆเราก็เลยต้องมาขอ ความช่วยเหลือนะจากกรมสอบสวนคดีพิเศษอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งนำมาซึ่งในวันนี้นะครับมีการจับกุมผู้ต้องหานะซึ่งแอบอ้างเป็นตัวผมเลยนะฮะถ้าที่ฟังดูแอบอ้างเป็นตัวผมเลยแล้วก็มีการหลอกลวงให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับจดหมายเสียเงินเสียทองไปเป็นจำนวนมากแต่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ขอยืนยันว่าการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เราก็จะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับที่เราได้เลื่อนมาสองครั้งแล้วนะครับพรุ่งนี้มีการออกแน่นอนนะครับ การออกรางวัลของเราเนี่ยเรายืนยันเรื่องของความโปร่งใสนะครับคณะกรรมการในการออกรางวัลก็เป็นบุคคลภายนอกนะครับที่เราได้เชิญมารวมถึงภาคประชาชนนะครับมีการถ่ายทอดสดผ่านดิจิตอลทีวีนะฮะสามสี่ช่องทางนะครับสามารถที่จะดูได้ก็
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ